สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้เจอกันในตอนที่สองตามสัญญานะคะว่าการเกิดเมฆหมอกน้ำค้างน้ำค้างแข็งในตอนที่สองเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ครูก็มีคลิปเหมือนเดิมนะคะให้ไปดูนะคะแล้วก็หลังจากดูคลิปจบก็ทำกิจกรรมฉันรู้อะไรตอนที่สองนะคะในตอนที่สองส่งใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะไปดูกันค่ะ เดี๋ยวแป๊บค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันในวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเดิมนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปทำในกิจกรรมที่สอง เมฆหมอกน้ำค้างและน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้อย่างไรในตอนที่สองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะให้หยิบแบบบันทึกกิจกรรมขึ้นมาและเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ ในตอนที่สองนี้นะคะมีจุดประสงค์ของกิจกรรมคือทำกิจกรรมนี้เพื่ออธิบายการเกิดน้ำค้างและน้ำค้างแข็งโดยใช้แบบจำลองค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ในกิจกรรมนี้มีดังนี้นะคะ ขั้นตอนและวิธีการทำกิจกรรมในตอนที่สองมีดังนี้ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ
น้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้อย่างไร วัสดุอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรม ใส่น้ำแข็งลงในแก้ว แล้วรินน้ำที่ผสมสีอาหารลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของแก้ว ตั้งทิ้งไว้สักครู่ สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผิวด้านนอกของแก้ว พบว่ามีหยดน้ำเกาะอยู่ เนื่องมาจากอุณหภูมิที่ลดต่ำลงทำให้ไอน้ำในอากาศควบแน่นเป็นหยดน้ำซึ่งเหมือนกับการเกิดน้ำค้างในธรรมชาติ ใส่เกลือลงไปในแก้ว ตั้งทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เมื่อเวลาผ่านไปพบว่าที่ผิวด้านนอกของแก้วมีเกล็ดเล็กๆสีขาวเกาะอยู่ จากนั้น ลองใช้ช้อนขูดออกดู แล้วสังเกต พบว่าปื้นสีขาวนั้นเป็นน้ำแข็ง แสดงให้เห็นว่าเมื่อเติมเกลือลงไป เกลือจะดึงเอาความร้อนจากสิ่งแวดล้อมไปใช้ในการละลาย ทำให้น้ำใส่น้ำแข็งในแก้วมีอุณหภูมิลดลงอีก ส่งผลให้น้ำที่เกาะอยู่ที่ผิวด้านนอกของแก้ว เกิดการถ่ายโอนความร้อนให้กับน้ำแข็ง จนกระทั่งอุณหภูมิของน้ำลดลงต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียส จึงเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ข้างแก้ว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เรานะคะได้ทำกิจกรรมการทดลองกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมลงในตารางที่สอง ผลการสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผิวด้านนอกของแก้วพลาสติกนะคะ ทั้งก่อนเติมเกลือและหลังเติมเกลือลงไปนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ให้นักเรียนบันทึกผลลงไปให้เรียบร้อยเลยนะคะ หลังจากนักเรียนนะคะ บันทึกผลการทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาช่วยกันสรุปผลการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำกิจกรรม บันทึกผลการทำกิจกรรม และสรุปผลการทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามฉันรู้อะไรในตอนที่สองหน้าที่สิบเก้าให้เรียบร้อยนะคะ
อ่าเห็นไหมคะกิจกรรมฉันรู้อะไรในตอนที่สองนะคะให้นักเรียนลอกลงสมุดแล้วก็ตอบให้เรียบร้อยนะคะ จากตรงนี้เป็นเรื่องของน้ำค้างแข็งใช่ไหมคะน้ำค้างแข็งกับน้ำค้างปกติเกิดขึ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าน้ำค้างแข็งนี้ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิลดลงต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งใช่ไหมคะอ่าถ้าภาคเหนือก็เรียกว่าแม่คะนิ้ง หรือเหมยขาบอย่างเงี้ยค่ะแต่ละภาคจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะแต่เราเรียก ภาษากลางว่าน้ำค้างแข็งนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ ตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ